สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Your Tech for You อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้จะสอนวิธีการแก้ไขปัญหาสำหรับใครที่แชร์ hotspot มือถือไม่ได้ แชร์เชื่อมต่อ hotspot มือถือให้กับเครื่องอื่นไม่ได้ คลิปนี้ผมจะพาไปดูวิธีการแก้ไขปัญหานี้กันนะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง Your Tech for You เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆเลยนะครับ อันดับแรกนะครับตรงที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยจะเป็นตัวหน้า Hotspot นะครับที่เราแชร์ wifi ให้กับเครื่องมือถือที่เราจะใช้งานนะครับ ลองสังเกตดูง่ายๆนะครับ เราพยายามโยกแตะโยกแตะตรง Hotspot ที่เราเคยใช้เป็นประจำเนี่ยแล้วมันทำไม่ได้ จะทำยังไงดีนะครับ ขั้นตอนแรกครับก็ให้ปิดตัวแอปนี้ทิ้งไปก่อนนะครับเพื่อนๆอ่าปิดตัวแอปทิ้งไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ไปหน้าที่ไอคอนการตั้งค่าของเพื่อนๆได้เลยครับ การตั้งค่าตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เลื่อนขึ้นด้านบนนิดนึงครับ แล้วมองหาคำว่าเชื่อมการเชื่อมต่อนะครับ การเชื่อมต่อตัวนี้แตะเข้าไปครับ หลังจากนั้นไปมองหาคำว่าการใช้ข้อมูลครับ ถ้าเจอแล้วก็แตะเข้าไปหนึ่งทีครับ นะครับ หลังจากเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ เพื่อนๆให้มองคำว่าตัวประหยัดข้อมูลนะครับ ตัวประหยัดข้อมูลตรงนี้นะครับ ให้แตะหนึ่งที หลังจากนั้นเห็นไหมครับ มันเปิดอยู่นะครับ ตัวประหยัดข้อมูล เราต้องทำทำการปิดตัวนี้ก่อนนะครับ ก็แตะหนึ่งทีเพื่อทำการปิด หลังจากนั้นก็ปัดทิ้งหนึ่งทีครับ แล้วลองเข้าไปใช้งานทำการแชร์ hotspot ดูนะครับ ว่าเราใช้งานได้เป็นปกติแล้วหรือยังนะครับ ดูนะครับ เมื่อกี้เราโยกยังไงก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ อันนี้ลองดูอีกทีนึงสิ นี่ครับ เรียบร้อยครับ ในการแชร์ hotspot มือถือ แก้ไขปัญหาคนที่เปิด hotspot ไม่ได้ให้ใช้วิธีการนี้นะครับ ส่วนสำหรับใครที่ทำวิธีนี้แล้วยังไม่ได้ผลทำยังไงต่อ เดี๋ยวผมพาไปดูวิธีขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับ ที่ถ้าเกิดเรายังทำไม่ได้นะครับ ให้ทำตามนี้ได้เลยนะครับ ก็ทำการปัดหน้าจอนี้ทิ้งไปหนึ่งทีครับ หลังจากนั้นเข้าตั้งการตั้งค่าเหมือนเดิมครับเพื่อนๆ เข้าการตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปนะครับ ไปหาคำว่าการจัดการทั่วไปนะครับ การจัดการทั่วไปอยู่ไหนหาดูนะครับ นี่ครับ การจัดการทั่วไปครับ หลังจากนั้นแตะหนึ่งทีครับเพื่อนๆนะฮะ หลังจากแตะมาแล้วนะครับ ให้เลื่อนขึ้นข้างบนนิดนึงครับ คำว่า reset นะครับ ให้แตะคำว่า reset หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆ ให้แตะคำว่า reset การตั้งค่าเครือข่ายนั่นเองครับ นี่ครับ หลังจากเข้ามาหน้านี้แล้วเนี่ย เราจะทำการ reset การตั้งค่าเครือข่ายใหม่เลยนะครับ โดยข้อมูลไม่ว่าจะเป็นแชทเป็นแอปต่างๆ เรายังอยู่ปกติเลยนะครับ แต่ว่าตัวที่จะ reset ก็คือบนเครือข่ายทั้งหมดนั่นก็คือเป็น wifi การเชื่อมต่อข้อมูลมือถือใหม่ๆนั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นบลูทูธเหล่านี้จะเป็นการ reset ค่าใหม่ เท่านั้นเองครับเพื่อนๆ วิธีการตั้งค่าก็คือเพื่อนๆแตะเข้าเข้าไปเลยนะครับ การตั้งค่าใหม่ตัวนี้แล้วก็ใส่รหัสผ่านแล้วก็กดคำว่า reset ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการ restart มือถือหนึ่งรอบครับ หลังจากที่เรา restart มือถือเสร็จแล้วใช่ไหม หลังจากนั้นให้เพื่อนๆเข้าไปเปิดแชร์ hotspot แบบเมื่อกี้แบบนี้เลยนะครับ อีกหนึ่งทีว่าทำได้หรือเปล่านะครับ แต่โดยปกติแล้ว สอง วิธีนี้สามารถแก้ไขปัญหาเรื่องการแชร์ hotspot ไม่ได้นั่นเองครับ เพื่อนๆลองวิธีการใช้ตัวนี้ไปแก้ไขปัญหาดูนะครับ ส่วนใครทำไม่ได้หรือมีปัญหาติดขัดแบบไหน คอมเมนต์ไว้ เดี๋ยวผมเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาให้นะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ